สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตการล่อรากสับปะรดสีนะครับด้วยสารเร่งรากจากกาบใบนะครับ คือจากคลิปก่อนนะครับ ที่ผมได้ทำการนำหน่อสับปะรดสีนะครับมาวางไว้ที่กาบใบนะครับของสับปะรดสีนะครับแล้วก็ในส่วนยอดของสับปะรดสีต้นอื่นนะครับ พออ่านเจอว่าที่กาบใบและก็ที่ยอดของสับปะรดสีนี่จะมีสารบางอย่างช่วยเร่งรากนะครับเรามาดูกันนะครับว่าได้ผลไหมนะครับ อันนี้ก็ดูต้นนี้นะครับอ๋อหน่อนี้รากออกมาเยอะแล้วนะครับไปปลูกได้แล้วนะ ใช้ได้ครับหน่อนี้ อันนี้ไว้ข้างๆกาบใบนะครับ เอาไว้ที่ยอดเป็นยังไงบ้างครับ ก็รากมาเหมือนกันนะครับ ก็ดูต้นอื่นด้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นรากใหม่ที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูอีกนะครับ ครับหน่อนี้ก็ไม่เห็นรากออกชัดเจนนะครับหน่อนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่เน่านะครับแต่ก็ไม่มีอ๋อหน่อนี้มีรากออกมาแล้วครับเริ่มมีรากออกมาแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุนะครับว่าทำไมบางหน่อถึงออกรากได้เยอะได้ชัดเจนขึ้นมานะครับแบบหน่อนี้ บางหน่อถึงรากยังไม่ออกนะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับความแก่อ่อนของหน่อที่เราตัดมาหรือเปล่าอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหรือจะเกี่ยวกับต้นที่เรานำไปวางเป็นสายพันธุ์ไหนอายุเท่าไหร่หรือเพื่อนๆท่านใดมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันกันด้วยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่าทำไมบางหน่อถึงได้ผลในการล่อรากด้วยการนำมาวางที่ยอดหรือกาบใบอันนี้ไม่ออกทำไมบางหน่อถึงได้ผลทำไมบางหน่อถึงไม่ได้ผลนะครับ ก็ลองทำตามได้เลยนะครับ ผมว่าปัจจัยหนึ่งนะครับในการที่รากออกช้าอาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ฝนในน้ำฝนนี่มีไนโตรเจนนะครับ เมื่อสับปะรดสีได้รับไนโตรเจนทำให้รากไม่ออกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ นี่ครับออกรากไปปลูกได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนท่านใดมีข้อแนะนำข้อสงสัย หรือความคิดแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็ คอมเมนต์ได้นะครับ หากชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ